สบายดีสุขุสุคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศมาพบมาพ้อกันนาตาลีกับพี่ คนหักกะลายคนสร้างกับมีพี่น้อง เอกลักษณ์ของช่องนางอยาว่าซั่นว่าซี่เด้อ ตะกี้ก็เคยเว้าอยู่แต่เปิดช่องใหม่ก็ เว้าไปเว้ามาบัดขี้คร้านเว้าบัดเซาเว้าบัดนี้บัดนี้สิเว้าเลยบัดนี้หั้นนะ <laughs> คือหมู่เพิ่นนั่นแหละหมู่เพิ่นก็ยังเว้าเลยเนาะ เอกลักษณ์ของเรา มื้อนี้สิพามากินอัน คือบังแล้วบัดนี้ แมงแคงแมงแคงปุ้ง บ่อันบ่แม่นบ่แม่นแมงแคงอันนั้นแบบใหญ่พี่น้องแมงแคงน้อยๆ แมงแคงปุ้งเพิ่นเอิ้นน่ะ แมงแคงใหญ่ๆส่ำโป้มือน่ะก็แบบหนึ่งอันนี้แมงแคงอยู่ในเครืออัน อยู่ในเครือไม้จักเครือหยังว่าคันเอิ้นคนละท้องถิ่นเครือก็ได้ แซ่บพี่น้องหอมๆห่วยๆผู้ลางคนก็ป่น แมงแคงน้อย เอิ้นง่ายๆแบบ ภาษาท้องถิ่นบ้านนาตาลีก็แมงคาโป้งคันเอิ้นแบบอยากให้รู้แหน่ก็แมงแคงโป้ง ถ้าแมงแคงกกค้อกกกกกกค้อกกจิกนั่นมันสิใหญ่ส่ำโป้มือเด้อพี่น้องแซ่บตัวขาวๆใหญ่ๆนะอันนี้แมงแคงอยู่ในเครือเครือไม้ นี่เด้หน้าตาเพิ่นก็ได้เห็นบ่ หน้าตาเพิ่นจั่งซี้เด้อพี่น้อง มันก็ออกฉุนๆคือแมงดานี่ได้กลิ่นเพิ่นน่ะกลิ่นคือแมงดาใส่ละกองนะ กลิ่นคือแมงดาเด้อพี่น้อง หอม หอมห่วยๆคือแมงดาเรานี่แหละ เอากล้องอยู่ไสพี่น้องอ้ากล้องอยู่พี่บ่เออพี่ กินกินสวยแล้วหนาวๆ ก่อนกินก่อนก่อนกินก่อนชมก่อนเบิ่งก็อย่าลืมกำลังใจพี่น้องกดให้นางแหน่เพราะนางมีแรงจักบาทสองบาทพี่น้อง อันเวลาโฆษณาเข้าก็อย่าผ่านเด้อพี่น้องเบิ่งให้นางแหน่เพราะนางได้เงินนำหมู่พี่น้อง ปูๆปลาๆไปเลยพี่น้องเบ้อๆเบอๆไปตามภาษานางเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ กินๆพี่น้อง นางสิอั่นเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง จ้ำแล้วก็มาโหมะจั่งซี้ บ่ได้แกะปีกหยัดเลยเด้อพี่น้อง ปีกมันก็เอากินเลย อ๋อไมโครโฟนยังอยู่ไทย คือ มีพี่ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเสียงบ่ดังนาตาลีเพิ่นน่ะสิแม่นไมค์เบิดถ่านบ่ ลองเบิ่งดู แซ่บได้ เฮ็ดจั่งซี้ เอ้า ตกยามใดนะ เราก็อาศัยจั่งซี้พี่น้อง ปีกก็มีขาก็มี หากบ่แกะน่ะยำโลดมันน้อย น่ะ กินแบบไปเนาะ กินแบบง่ายๆ นาตาลีเป็นคนมักกินง่าย อือฮึ อืม แซ่บคัก นี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันแซ่บแท้ ปีกก็ยำนัวๆ คือกัน คือกับแมงดาเรานี่แหละ เหี่ยแล้ว ลมหนาวคือเก่า หึ ไปพระพลาชาน โอ๊ย จ้ำแจ่วก่อน แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มันกินแมงดา แจ่วแมงดา มันแหละพี่น้อง มันประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันน่ะบ่แม่นแมงดา อันเดียวกันเลยกับแมงดา ตับป่นกะแทะ ทางนาตาลีบ่อยากทำป่นก็ให้พี่น้องเห็นนำ มันเป็นจั่งใด มันจะอยู่ในเครือไม้น่ะเต็มในเครือไม้พี่น้อง มันเป็นหลุมๆ เขาก็ไปหูดเอา หูดเอา เครือไม้ ถ้าเครือนี่แหละ เครือจุดประสงค์มันอยู่น่ะ อันเครือน่ะชื่อ เสือเครือ เสือเครือ <laughs> ชื่อเครือละจุด เครือจุดประสงค์ แซ่บคือพี่สังนี่ แมงดา แมงดาน้อยก็แนะ ก็แม่น กินแมงดา ปีกก็ยำ ขาก็ยำโลดได้ บ่ได้ปอกเลยเดะ ก็มักแตงบ่เข้ากัน ผักหอมนี่เข้ากัน แจ่วก็แจ่วบองของนางเองนั่นแหละ หาก็เปิดได้ บางสองสามมื้อครับ มื้อก่อนน่ะเปิดบ่ได้ เจ็บโพดเจ็บโพเจ็บคักเจ็บแน่แมงดาน้อย แซ่บอีหลี จ้ำบัดนี้ก็ได้ กูอ่านแห้งคักพี่น้องเพอเวอร์เลย อ๋อ เสียงหยังเนาะบัดนี้ นั่งเขาตัดไปก่อนเด้อ นั่งตัดกล้องไปพี่น้อง เสียงดัง เสียงเขาเจ้าปั่นลม เสียบได้ ห่วย ก็ตัวแมงดาแหละพี่น้อง บอกความจริงคือแมงดานั่นแหละ จ้ำแจ่วนี่เข้ากัน แห้ง แห้งเป็นแจ่วแมงดาเลย อืม แจ่วแมงดาเลย แซ่บคักได้พี่น้องบ่ได้ตั๋วนะ ซื้อเขาเลย แซ่บคัก ของป่าอาหารป่า ปีกมันขยำโลดบ่ได้ยาก หน้ายังบ่ได้ล้างกินโลดพี่น้อง ให้มันมาแต่เช้าแท้ แซ่บอีหลี กินเถอะ แมงดาเลย เว้าอยู่นี่แหละมันแซ่บ แมงแคงโป้งเขาจะเอิ้นนะ เหยียบคอแล้วเบิ่ง มันหล่อๆๆอยู่ ยกมาอีกแล้ว เอาเอาเอา เอาเอาเอาอืม <coughs> หอมหอมไม่ห่วย กินอยู่หม้องเก่าเวลาเก่าคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย เผ็ด อืม ยายพี่น้องกินนำเด้คือสิแซ่บ คักขนาด อืม คนเขาน้อยขาผัว เทพคักเทพแน่ กินเบิดปีกเลย ก็แล้วก็จะอาบน้ำแต่งตัว ประจำหน้าที่นาง ขายกาแฟ พอได้เงินเติมเน็ต โทษโทษ พวกเขากวนมันอันนี้เขาจะเมื่อยพวกกวนมันเขาไปบ่ได้ฮ้อนบ่ได้หนาวเขาเจ้าฮ้อนเนี่ยเนาะพี่น้องกวนมันเขาก็มาซื้ออยู่ คนละถุง สองถุง กะว่าเนี่ยว่าเนี่ยก็รวมเบิดกันได้สามถุง ได้หน่อยนั่นก็ดีใจพี่น้อง ขอแต่นั่งได้ขาย ครับ ครับ อืมแซ่บอีกจนเบิดจิบหนึ่ง อะไรพี่น้องก่อนไปก่อนลาก่อนจาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนะพี่น้อง กดมากระลูงให้นางในอันดังๆนะกระลิ่งนะ อืมไม่แข็งน้อย หอม สบายดี สวัสดีจ้า